สวัสดีครับผมเบนซ์จากช่องหลอนให้ฟัง เรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณปันครับ เป็นเรื่องเมื่อตอนที่คุณปันเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัย คุณปันเล่าให้ฟังว่าคุณปันเคยนอนห้องเดียวกันกับคนที่เพิ่งเสียชีวิตไป โดยที่เขาไม่รู้ตัวว่าตัวเองตายไปแล้ว คุณปันเป็นนักศึกษาปีหนึ่งครับตอนนั้นพักอยู่ที่หอพัก น่าจะเป็นหอพักในของทางมหาวิทยาลัยนะครับ ห้องไม่ได้มีอะไรพิเศษ แต่เพราะว่าโชคดีได้รูมเมทที่น่ารักทุกอย่างมันก็เลยโอเคไปหมด รูมเมทคุณปันชื่อพลอยครับเป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ friendly ยิ้มง่ายขี้เล่น พูดเก่งแบบที่ทำให้ห้องไม่เหงาเลยฮะ สองคนนั้นสนิทกันมากครับมีความสนใจใน หลายๆเรื่องคล้ายๆกัน เลยแทบจะเป็นเพื่อนสนิทกันภายในเวลาไม่กี่เดือน ชอบซื้ออะไรมากินตอนกลางคืนด้วยกัน ดูซีรีส์ยันเช้าด้วยกัน เม้ามอยนินทาชาวบ้าน หัวเราะกันจนข้างห้องด่า คุณปันบอกว่ารู้สึกเหมือนบ้านไปแล้วเพราะมีพลอยอยู่ จนคืนหนึ่ง พลอยแต่งตัวเตรียมออกไปหาเพื่อนเก่าสมัยมัธยม ที่เรียนมหาวิทยาลัยเดียวกัน ปันก็ยังบอกเลยว่า ถ้ามันดึกแล้วหรือเมาก็ให้เพื่อนแวะมาส่งแทนนะ พลอยก็บอกโอเคได้เลยหลังจากนั้นก็ปิดประตูแล้วค่อยๆเดินออกไป คุณปันเล่าว่า คุณปันเผลอหลับไปบนโต๊ะระหว่างที่อ่านหนังสือครับ ตื่นมาอีกทีก็ประมาณ 5 ทุ่มกว่าๆละ ที่ตื่นมาเนี่ยตื่นเพราะเสียงประตูเปิด มันทำให้รู้สึกสะดุ้ง ซึ่งพอเปิดปุ๊บพลอยก็เดินเข้ามาในห้องปกติ ทุกอย่างปกติ แค่พลอยดูไม่สดชื่นดูเงียบ ดูไม่พูดอะไรซึ่งตอนนั้นปันเองก็คิดว่าโอ้คงเมาหรือเหนื่อยอะไรสักอย่างแหละ หลังจากนั้นพลอยก็เดินไปหยิบผ้าเช็ดตัวเข้าห้องน้ำ แต่ตอนนั้นเองปันเข้าใจว่า คุณพลอยเข้าห้องน้ำนานมากเป็นชั่วโมงได้เลยแล้วไม่ได้ยินเสียงเปิดน้ำครับ จนคุณปันเริ่มเอะใจเดินไปเคาะห้องน้ำ แต่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับมาเลยคิดว่าเอ๊ะเพื่อนเมาหรือเป็นอะไรหรือเปล่า หลังจากนั้นก็รีบเปิดประตูเข้าไปซึ่งตอนนั้นน่ะ กลอนประตูไม่ได้ล็อกด้วยครับ พอหลังจากผลักประตูเข้าไปปุ๊บ ไม่มีใครอยู่ในนั้นครับ ไม่มีใครเลย แต่สิ่งที่เห็นก็คือผ้าเช็ดตัวยังพาดอยู่ตรงราวนะฮะ ตอนนั้นคุณปันตกใจมากครับ เพราะคิดว่าเห็นเพื่อนเดินเข้าห้องน้ำแน่ๆแต่อีกใจนึงก็คิดเอ๊ะหรือเราตาฝาดเพราะตอนนั้นมันเบลอๆฮะหลังจากที่สลึมสลือหลังจากเพิ่งตื่นนอน คุณปันก็เข้าห้องน้ำ เตรียมตัวอาบน้ำ ซึ่งระหว่างที่อยู่ในห้องน้ำก็ได้ยินเสียงประตูดังปั้ง เหมือนคนเปิดเข้ามาจากข้างนอกฮะไม่ใช่ประตูห้องน้ำนะครับประตูห้อง คือเสียงดังมากดังแม้กระทั่งแบบอยู่ห้องน้ำก็ยังได้ยินเสียงชัดเจนนะครับ ก็เลยตะโกนถามว่า พลอยเหรอ หลังจากนั้นก็ได้ยินเสียง ตอบกลับมาว่าใช่ ซึ่งหลังจากออกมาจากห้องน้ำเนี่ยคิดว่าจะเล่าให้พลอยฟังในเรื่องนี้แน่นอนเพราะมันเป็นเรื่องที่แปลกมาก แต่พอออกมา ก็พบว่าพลอยนอนอยู่ที่เตียงของตัวเองละ ตอนนั้นก็คิดว่าคงหลับไปแล้วครับเพราะว่า คือต้องบอกคุณปันสายตาสั้นครับแล้วตอนนั้นไม่ได้ใส่แว่นตาหลังจากเดินออกมาจากห้องน้ำนะฮะ เลยมองเห็นไม่ชัดเห็นแค่เป็นลักษณะของเพื่อนที่นอนอยู่ตะแคงข้างหันหน้าเข้ากำแพงแค่นั้นครับแล้วก็คลุมโปง ก็ไม่ได้คิดอะไรตอนนั้นคิดว่าเพื่อนคงเหนื่อย ก็เลยเดินไปปิดไฟแล้วก็เข้านอนตามปกติ เช้าวันต่อมาปันก็รีบแต่งตัว เพื่อที่จะออกไปเรียน โดยที่ตอนนั้นก็ไม่ได้สังเกตหรอกครับว่าอะไรยังไงในห้องบ้าง แต่พอไปถึงที่มหาวิทยาลัยปุ๊บ เพื่อนๆก็วิ่งหน้าตื่นเข้ามา บอกว่า มึงรู้หรือยัง พลอยตายแล้วนะ โดนรถชนเมื่อคืนตรงสี่แยกหน้ามอ ตายคาที่เลย ข่าวลงกลุ่มแล้วด้วย คุณปันก็ยืนนิ่งครับ เพราะตอนนั้นกำลังค่อยๆประมวลผล คือมันมีทั้งความรู้สึกช็อก ตกใจ แล้วก็งงในเวลาเดียวกัน ตอนนั้นตั้งสติได้เลยถามกลับไปว่าชนตอนไหนนะ เพื่อนบอกเมื่อคืน ตั้งแต่คืนนั้นเป็นต้นมาคุณปันไม่กล้านอนห้องนั้นคนเดียวอีกเลยครับ คนที่มาอยู่ใหม่ก็ อยู่ได้ไม่กี่วันบางคนก็เล่าว่า มีเสียงเปิดน้ำตอนช่วงดึกๆตีสองตีสาม มีเสียงรองเท้าเดินไปเดินมาในห้อง บางคืนก็มีเสียงเปิดปิดประตูเบาๆทุกวันนี้คุณปันยังจำคืนนั้นได้ชัดเลย คือมันไม่ใช่ความรู้สึกกลัวนะครับ แต่มันเศร้า มันเป็นความรู้สึกที่บอกว่า พลอยไม่น่ารีบไปเลย แล้วที่เจอกันในคืนนั้นน่ะ เขาไม่ได้รู้สึกว่าเจอผีนะครับ เขาแค่รู้สึกว่า เขาเจอเพื่อน เพื่อนที่ยัง อยากจะกลับมาหากลับมาเจอกันอีก ในครั้งสุดท้าย เพื่อความหลอนต่อเนื่อง ผมว่าเรามาเข้าเรื่องถัดไปกันเลยดีกว่าครับ บางครั้ง มิตรภาพก็ไม่เคยหายไป ต่อให้เวลาผ่านไปนานแค่ไหน หรือแม้แต่ต่อให้หนึ่งในพวกเราต้องจากไปตลอดกาล ความห่วงใยของเพื่อน มันไม่เคยหาย หรือบางครั้งมันก็กลับมาในรูปแบบที่เราคาดไม่ถึง บางคืน มันมาในฝัน บางครั้ง มันมาในรูปแบบของสายที่ไม่ได้รับ สายจากคนที่คุณ ไม่คิดว่าจะได้ยินเสียงเขาอีก เรื่องหลอนในวันนี้ผมได้รับการถ่ายทอดมาจากคุณฝน เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับกลุ่มเพื่อนสนิท3คน คุณฝน คุณติ๊ก และคุณออย ทั้งสามสนิทกันมาตั้งแต่เรียนปวช กินข้าว เที่ยว ดูหนัง และก็ร้องไห้ด้วยกัน เรียกได้ว่า ผ่านทุกอย่างมาด้วยกันหมดแล้ว หลังเรียนจบ ต่างคนต่างมีเส้นทางของตัวเอง ฝนกลายเป็นครูอยู่ที่ต่างจังหวัด ออยไปเป็นเซลล์ขายรถอยู่ที่กรุงเทพ ส่วนติ๊กทำงานเป็นลูกจ้างชั่วคราว แม้จะอยู่ต่างที่กัน แต่เพื่อนๆก็ยังมีคุยกันผ่านทาง Facebook ผ่านทางกลุ่มไลน์บ้าง ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นฝนที่ทักทายเพื่อนๆในไลน์ก่อนเสมอ ออยจะเป็นคนเดียวที่ไม่ค่อยคุยกับเพื่อนเท่าไหร่ เข้าใจว่าอยู่กรุงเทพน่าจะมีเพื่อนใหม่ๆ หรือไม่ก็งานยุ่ง จนกระทั่งวันหนึ่ง คุณฝนได้รับข้อความจากคุณติ๊ก เราเป็นมะเร็งนะฝน เราอาจจะอยู่ได้ไม่นาน เธอไม่อยากรบกวนใครครับ ไม่อยากให้เพื่อนต้องไปเห็นเธอในสภาพอ่อนแอ แต่ฝนก็ไม่สนใจครับ เธอไปเยี่ยมไปดูแล จนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต คุณติ๊กจากไปในคืนวันจันทร์ครับ คุณฝนทำหน้าที่ถือรูปหน้าศพ ส่วนคุณออยไม่ได้มา มีส่งข้อความสั้นๆมาบอกว่า ขอโทษ งานด่วนมาก ไปลำบากจริงๆ ฝากไลน์แทนเราด้วยนะฝน คุณฝนโกรธครับ แต่ก็เข้าใจ เพราะปกติคุณออยก็เป็นแบบนั้นมาตลอด ชอบหนีความเศร้า กลัวความตาย กลัวความจริง หลังจากนั้นทุกอย่างก็ปกติดีครับ จนเข้าคืนที่3ของการจัดงานศพ คุณฝนบอกว่าเธอเริ่มกังวล หลังเห็นคุณออยโทรมา น่าจะเป็นช่วงประมาณ ตีหนึ่ง ของคืนวันพุธครับ เสียงคุณออยสะอื้นอยู่ เล่าให้ฟังว่า ฝน เมื่อกี้มือถือเรามีเบอร์ติ๊กโทรเข้ามา คุณฝนนิ่งไปพักหนึ่ง แกอย่าล้อเล่นเรื่องแบบนี้นะ คุณออยตอบกลับ ไม่ เราไม่ได้ล้อเล่น เราหลับอยู่แล้วเราสะดุ้งตื่นเพราะเสียงมือถือดัง พอหยิบมือถือขึ้นมา มันขึ้นสายที่ไม่ได้รับ เป็นชื่อติ๊ก เราไม่ได้พูดเล่นเลยนะฝน มันอยู่ในเบอร์โทรศัพท์จริงๆ ซึ่งเบอร์ที่ขึ้นเป็นเบอร์เก่าของติ๊ก เป็นเบอร์ที่ทางครอบครัวได้เก็บโทรศัพท์เครื่องนี้เอาไว้ในตู้ แล้วพอเช็คดูโทรศัพท์ก็แบตหมดไปตั้งคิดว่าน่าจะราวๆ 1-2 วันแล้วด้วยซ้ำ คุณออยยังเล่าต่อว่า แล้วฉันรู้สึกใจหวิวๆตั้งแต่ก่อนจะนอนแล้ว รู้สึกเหมือนมีใครอยู่ในห้องพักด้วย รู้สึกเหมือนมีคนนั่งมองตลอดเวลา ความรู้สึกแรกของคุณฝนคือใช่แน่ๆครับ เพราะช่วงที่ดูแลกันก่อนที่คุณติ๊กจะเสีย ก็มีคุยกันเรื่องเก่าๆหลายเรื่อง ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของเพื่อนทั้ง3คนนี่แหละ แล้วคุณติ๊กเองก็มักจะพูดเสมอว่า อยากให้พวกเรากลับมาเจอกันอีกครั้งเนอะ เช้าวันรุ่งขึ้น คุณออยรีบขับรถมาร่วมงานศพเพื่อน พอมาถึงงานก็รีบวิ่งเข้าไปกอดคุณฝน ร้องไห้ด้วยกัน พวกเธอจุดธูปไหว้ศพ คุณออยเงียบอยู่นานก่อนจะพูดเสียงเบาๆว่า ติ๊ก ขอโทษนะ ที่เราไม่อยู่ข้างแกในวินาทีสุดท้าย เราแค่กลัว กลัวจะรับไม่ได้ กลัวเห็นแกทรมาน แต่เราคิดถึงแกมากนะ คุณฝนจับมือคุณออยไว้แน่น นับจากวันนั้นก็ไม่มีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้นกับทั้งคู่อีก คุณออยกลับมาใช้ชีวิตปกติ คุณฝนบอกว่าเธอเริ่มเปิดใจมากขึ้นหัวเราะได้บ้าง และทั้งคู่ก็ยังคุยกันในกลุ่มไลน์เดิมครับคุยกันบ่อยมากขึ้น และทุกครั้งก็จะพยายามชวนคุณติ๊กคุยด้วยเสมอ คนที่รักกันจริงๆต่อให้ตายจากกันไปแล้ว เขาก็ยังตามมา ด้วยคำว่าเป็นห่วง
เป็นยังไงกันบ้างครับ และเพื่อนๆล่ะคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ คอมเมนต์บอกกันหน่อยครับ และอย่าลืมถ้าชอบคลิปนี้ กดถูกใจและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานหลอนให้ฟังด้วยนะครับ ทุกการติดตามคือกำลังใจของเราครับ เราจะพยายามหาเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเรื่องผีหลอนๆทั่วโลก โดยเฉพาะเรื่องจริงจากทางบ้าน มาเล่าสู่กันฟังครับ ขอบคุณครับ